ทางด้านของสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์มอบอุปกรณ์และสมุนไพรเพื่อรักษาผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินค่ะ สโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ได้จัดการประชุมสโมสรควบคู่กับกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ณสถานที่ประชุมของสโมสรโดยมีนายชานนท์นิธิเมธาวีนายกสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์พร้อมผู้ว่าการภาคและสมาชิกสโมสรได้มีการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และสมุนไพรปรุงยานะคะเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินโดยมีอดีตนายกคุณเฉลิมพลศักดิ์คำเป็นผู้รับมอบสิ่งของทั้งหมดค่ะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ภายในศูนย์สะเก็ดเงินวังปลาซึ่งตั้งอยู่ที่วังปลารีสอร์ทตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้อุปกรณ์และสมุนไพรดังกล่าวได้มาจากเงินสนับสนุนของสมาชิกสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์จากการจัดกิจกรรมการกุศลต่างๆโดยมียอดเงินบริจาคทั้งหมดรวมทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทซึ่งได้นำไปจัดซื้อสิ่งของจำเป็นอย่างรอบคอบและโปร่งใสเพื่อใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินให้ได้รับการดูแลและรักษาอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนถึงพันธกิจสำคัญของสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับสังคมและเป็นพลังค่ะในการขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง